สวัสดีครับ บริษัท Landon Corp จำกัดนะครับ เป็นผู้รับสร้างสวนน้ำและติดตั้งเครื่องเล่นในสวนน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์พ่นน้ำหรือสไลเดอร์นะครับ ดอกเห็ด บ้านน้ำ อุปกรณ์สเปรย์น้ำต่างๆนะครับ วันนี้จะพามาดูการติดตั้งนะครับ การก่อสร้างสวนน้ำที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ซึ่งพื้นที่ของสวนน้ำนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ตารางเมตรครับ ในสวนน้ำนะครับจะประกอบไปด้วยบ้านน้ำหนึ่งหลังขนาดใหญ่ครับ แล้วก็จะมีปลาหมึกนะครับ มีจระเข้มีดอกเห็ดครับ มีห่วงพ่นน้ำครับ แล้วก็มีถังเทน้ำนะครับ มีลูกแอปเปิลขนาดใหญ่ และที่สำคัญนะครับ จะมีสไลเดอร์แบบเกลียวนะครับ แล้วก็จะมีสไลเดอร์แบบตรงที่เป็นรางนะฮะกระเบื้องนะครับใช้เป็นกระเบื้องสระว่ายน้ำขนาดโมเสกนะครับ หนึ่งแผ่นจะมีอยู่ เก้า แผ่นเล็กนะฮะ หนึ่งแผ่นใหญ่จะอยู่ที่ สามสิบสาม เซนติเมตรคูณ สามสิบสาม เซนติเมตรครับ สระน้ำนะครับจะมีความลึกอยู่ที่ ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ ก็ปลอดภัยสำหรับการใช้บริการของลูกค้าทุกเพศทุกวัยครับ ทุกระดับ อันนี้ก็จะเป็นงานที่ติดตั้งแล้วเสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้เราชมงานติดตั้งของเราไป ต่อไปเป็นงานติดตั้งที่แล้วเสร็จแล้วเปิดใช้บริการนะครับ เราก็จะพาไปดูนะฮะ ซึ่งสวยงามครับ มีการทำเป็นรูปแบบของชั้นสแตนนะครับ สามารถเดินชมดาดฟ้าได้ด้วย แล้วก็มีการทำทรายล้างเป็นรูปปลาต่างๆนะครับ สวยงามครับ ก็สวนน้ำในการติดต่อนะครับ ลูกค้าก็จะติดต่อเข้ามาในส่วนของงานออกแบบก่อน แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็ออกแบบเมื่อเราตกลงแบบและงบงบประมาณกันได้นะครับ ทางเราก็จะดำเนินการก่อสร้างตามที่ลูกค้าต้องการ ลูกค้าก็จะเป็นคนเลือกรูปแบบของบ้านน้ำ รูปแบบของอสัตว์ในน้ำต่างๆ หรือว่าเครื่องเล่นสเปรย์ water นะฮะ แล้วก็รูปแบบสไลเดอร์ พอเลือกแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่ในแบบสรุปราคาครับดำเนินการออกแบบขออนุญาตครับ แล้วก็ดำเนินการก่อสร้าง สุดท้ายก็จะเป็นดำเนินการติดตั้ง ติดตั้งแล้วก็ทดสอบระบบนะครับ แล้วก็เปิดใช้บริการได้ ซึ่งสวนน้ำขนาดเล็กนี้นะฮะ ก็ใช้งบลงทุนไม่มากเท่าไหร่ ลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของสวนน้ำได้นะครับ หากสนใจนะครับ มีความต้องการในการก่อสร้าง ทางเราก็ยินดีที่จะไปติดตั้งและก่อสร้างได้ทั่วประเทศไทยครับ สามารถสอบถามคิวงานที่ว่างนะครับ แล้วก็สอบถามแบบที่ต้องการได้ครับ อย่างอยู่ในรูปนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบคูณยี่สิบห้า เมตรครับ อยู่ประมาณ ห้าร้อย ตารางเมตร พื้นที่ของการเล่นน้ำนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ตารางเมตรครับ ครับ ความลึกของสระอยู่ที่ ห้าสิบ เซนติเมตรครับ อ่า สวยเลยครับ การก่อสร้างก็จะต้องมีการออกแบบแล้วก็เดินท่อน้ำไว้นะครับ ข้างใต้ก่อน เพื่อที่จะรับกับในส่วนของเครื่องเล่นที่จะนำมาลงครับ ไม่ใช่ว่าทำสระเสร็จแล้วค่อยมาลงเครื่องเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะครับ หากท่านสนใจก่อสร้างสวนน้ำนะครับ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สาม ห้า สี่ ศูนย์ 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 ทั้งไลน์และก็เบอร์นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ